คูณหน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสอง
อ่าเอาละสำหรับวันนี้ของหกทับสิบสามนะคะ คุณครูก็จะขออนุญาตเฉลยนะ เฉลยคำตอบหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ หน้า สี่สิบสาม ข้อ ข้อที่ สี่ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่าเปิดไมค์ยัง
y เท่ากับ
อ่า ไมโครโฟนเปิดอยู่ โอเค อ่ะ
มันคือลบ
ทีนี้ เอ่อ โจทย์บอกว่าในการแข่งขันร้องเพลงรายการหนึ่งนะคะ จะมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หก คนนะ คนเข้าแข่งขันมี หก คนนะคะ ทำการแข่งขันทั้งหมด ห้า ครั้ง แปลว่าจับคู่แข่งนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าไข่มุกเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน และความน่าจะเป็นที่ไข่มุกจะชนะการแข่งขันในแต่ละครั้งเท่ากัน เท่าโดยเท่ากับ ศูนย์จุดสอง <coughs> ไข่มุกจะชนะนะคะ เท่ากันโดยเท่ากับ ศูนย์จุดสอง สิ่งที่ต้องการหาคือให้หาความน่าจะเป็นที่ไข่มุกจะชนะการแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะ โจทย์มีแค่นี้สองบรรทัดหน่อยๆนะคะ ทีนี้วิธีเริ่มต้นที่เราจะทำก็คือเราต้องคิดว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง แล้วเรายังขาดอะไรเขียนให้ครบก่อนนะคะ อ่า เบื้องต้นคือหนึ่ง ตัวแปรสุ่มอ่ะไม่มีแน่ๆนะ เราต้องหาตัวแปรสุ่มก่อนว่าตัวแปรสุ่มคือเราจะให้เป็นอะไรดีนะคะ ทีนี้ตัวแปรสุ่มที่จะให้เป็นอะไรดีเนี่ย เราต้องคิดว่า เอ๊ะ โจทย์เขาสงสัยอะไร เขาอยากรู้อะไรนะ โจทย์อยากรู้ความน่าจะเป็นที่ไข่มุกจะชนะการแข่งขัน แปลว่าความน่าจะเป็น <coughs> ที่ไข่มุกจะชนะแข่งขัน ดังนั้นมันต้องเกิดจากตัวแปรสุ่มที่ที่เราสนใจ ดังนั้นตัวแปรสุ่มที่เราสนใจก็เลยเป็น เป็น ให้ตัวแปรสุ่ม x คือนะ เอ่อ ไข่มุกจะชนะอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แปลว่าเป็นจำนวนครั้ง ที่ไข่มุก ชนะการแข่งขันนะคะ อันนี้ก็คือตัวแปรสุ่มนะ เพราะว่าโจทย์ต้องการอันนี้ <coughs> เราต้องตั้งอันนี้เป็นตัวแปรสุ่มนะ หลังจากนั้น
ข้อสิบเจ็ดคือการหา
เอ่อ พอตัวแปรสุ่มมีแล้ว เราต้องหาค่าที่เป็นไปได้นะคะ ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม คือ
ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่
อ่าลืม x
ให้เขียนกราฟแสดงจำนวนเชิงซ้อน
คือ
z ทั้งหมดในระบบและ
ไข่มุกอาจจะไม่ชนะเลย
พร้อมกับสมการ
อาจจะชนะหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งนะคะ เพราะแข่งห้าครั้งไม่เกิน
เราก็บอกว่าเราก็ให้อะไรเหมือนเดิมเลย
อ่ะ ทีนี้เรามีตัวแปรสุ่มแล้ว มีค่าที่เป็นไปได้แล้วนะคะ เราก็จะมาพิจารณา
พอได้ z เท่ากับ x
<coughs> การแจกแจงทวินาม
เขียนตัวเล็กจ้ะ
พิจารณาการแจกแจงทวินามก็ต้องมีสามข้อ หนึ่ง สอง
จ้ะ
สาม นะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นการสุ่มที่เป็นอิสระต่อกันไหม
แทนลงไปใน ค่าแทรกซะก็จะได้ absolute x บวก yi ลบสองเท่ากับหนึ่ง
เป็นการสุ่มที่เป็นอิสระต่อกันไหม
กราฟมีส่วน คู่กับ
นะ เราก็ดู เออมันคือการแข่งขันนะคะ เราไม่รู้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม รอบสี่ รอบห้าเนี่ย มันฟิก
ว่าไงคะ
ฟิกคนชนะคนแพ้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นข้อที่หนึ่งผ่านก็คือเป็นการสุ่มที่มีอิสระต่อกัน สอง ผลเกิดสองอย่าง คือ สำเร็จ สำเร็จแปลว่าไข่มุกชนะนะคะ แล้วก็ไม่สำเร็จ คือไข่มุกไม่ชนะ นะคะ ก็เกิดได้สองอย่างจริง ต่อไปอย่างที่สาม ความน่าจะเป็น ที่ไข่มุกจะชนะ อันนี้โจทย์บอกมา โจทย์บอกมา <coughs> เท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะคะ ศูนย์จุดสอง นี่คือ P ต่อไปความน่าจะเป็นที่ไข่มุกจะไม่ชนะ หนึ่งลบศูนย์จุดสอง เท่ากับ ศูนย์จุดแปด หนึ่งลบ P นะคะ หนึ่งลบ P นะ พอผ่านสามข้อปุ๊บ เราก็สรุปได้เลยว่า เพราะฉะนั้น ตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงทวินาม นะคะ พอสรุปได้แล้วว่าตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงทวินามนะคะ <coughs> เรามีค่าที่เป็นไปได้ตัวแปรสุ่มแล้ว มีตัวแปรสุ่ม x คืออะไรแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มมาหาคำตอบที่คำถามที่เขาต้องการ คำถามที่เขาต้องการก็คือ แต่ละครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่ไข่มุกจะชนะการแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ถ้าเราจะแปล ไข่มุกจะชนะการแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แปลว่า เราต้องหาความน่าจะเป็นที่ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ถูกนะคะ จะชนะการแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะ ก็แปลว่ามันจะได้เป็น p x เท่ากับหนึ่ง บวก p x เท่ากับสอง นี่คือชนะสองครั้ง บวก p x เท่ากับสาม บวก p x เท่ากับสี่ บวก p x เท่ากับห้า โอ้โห คิดเยอะมากเลยนะคะ <coughs> ก็คือเอาความน่าจะเป็นของแต่ละกรณีเนี่ยมารวมกัน ปรากฏว่าคิดไม่ไหวมันเยอะมากนะคะ มันมีวิธีอื่นไหมที่จะคิดให้มันง่ายกว่านี้นะ ครูก็จะลองปรับเปลี่ยนดูก็จะต้องเป็นความน่าจะเป็นทั้งหมดรวมกันคือหนึ่งนะคะ แล้วครูลบด้วยความน่าจะเป็นของ x เท่ากับศูนย์ออกตัวหนึ่ง มันก็คือเป็นความน่าจะเป็นของก้อนนี้ถูกต้องนะคะ นะ ดังนั้นก็แปลง่ายๆคือเราหาแค่ตัวเดียว หาตัวนี้ตัวเดียว
พอเราได้เสร็จแล้ว
นะคะซึ่ง มันง่ายกว่าการหาตั้งห้า สี่ ห้าตัว
ต้อง
นะ
ทำไง
เพราะนั้นครูก็จะใช้ไอ้สีม่วงนี้เลยนะทำนะ
อย่างที่เราบอก
ก็จะเป็นหนึ่งลบด้วย
ออกแบบ
แข่งห้าครั้ง
ก็หา absolute เนาะ
ไม่ชนะเลยนะคะ
absolute ก็จะได้เป็น square root
แล้วก็ p คือ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดแปด ยกกำลังห้า นะคะ <coughs> ก็จะได้เป็นหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดสามสองเจ็ดหกแปด นะคะ ลบกันก็จะเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ดสองสามสอง นะ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ไข่มุกจะชนะการแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งครั้ง คือ ศูนย์จุดหกเจ็ดสองสามสอง เสร็จนะคะ นี่คือข้อนี้นะอ่า ต่อไป เมื่อวานเนี้ย หลังจากจบเรื่องนี้แล้วนะคะ ตอนที่เราเรียนเมื่อวานเนี้ย เราขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เราขึ้นเรื่องใหม่ คือเรื่องอะไร คือเรื่อง การแจกแจงปกตินะคะ มันคือเรื่องใหญ่ๆ คือการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะ เนื่องจากว่าในชีวิตจริงเนี่ย มันอาจจะมันอาจจะเป็น เอ่อ รายละเอียดที่มันไม่ใช่เป็นจำนวนเต็มเสมอไป เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาหา เอ่อ ความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง ซึ่งมันอาจจะเป็นทศนิยมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นความสูงน้ำหนักระยะเวลาอะไรแล้วแต่นะคะ ทีนี้เวลาเราเขียนเวลาเราทำเราจะมาทำเป็นตารางความถี่ก็ไม่ได้แล้ว ทำเป็นแผนแผนภาพฮิสโตแกรมก็ไม่ได้แล้วนะ เป็นแผนภาพกล่องก็ไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนเพราะว่าในรูปแบบของความที่เป็นต่อเนื่องเนี่ย มันจะเป็น curve เป็นกราฟซะมากกว่า ดังนั้นเราก็เลยจะเปลี่ยนเป็นการหาการแจกแจงปกติแทนนะคะ ทีนี้ <coughs> การแจกแจงปกติเนี่ยต้องใช้ใช้เส้นโค้งความหนาแน่น เส้นโค้งความหนาแน่นก็คือเส้นโค้งที่เป็น เอ่อ เป็นฟังก์ชัน นะคะ เป็นฟังก์ชันที่เป็นโค้งทรงระฆังนะคะ เส้นโค้งความหนาแน่นที่พบบ่อยมักมีลักษณะสมมาตรคล้ายรูประฆังนะคะ อ่ะ ทีนี้ เวลาเรา เวลาเราดูเส้นโค้งระฆังนะคะ เอ่อ โด่งลาดอยู่ข้างบนตรงกลาง แล้วก็ลาดเลียดเข้ามา แกน x เป็นแกนกำกับนะคะ แกน x เป็นถือว่าเป็นแกนกำกับ เส้นโค้งที่โด่งลาดลงมาเนี่ย จะไม่ตัดแกน x เด็ดขาดนะคะ จะไม่ตัดแกน x เด็ดขาด แต่เข้าใกล้ เข้าใกล้ เข้าใกล้ เข้าใกล้มากๆนะคะ ทีนี้เวลาเราดูนะคะ ส่วนที่โด่งมากๆเนี่ย จะเป็นออกแนวเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ เพราะว่าส่วน ส่วน เอ่อ ความโด่งเนี่ย ความมากเนี่ย พวกนี้คือความถี่ ดังนั้นถ้าเรามองเห็น ถ้านี้เป็นแกน x นะคะ ถ้าเรามองเห็นว่า โอ้ย ช่วงตรงกลางๆนี่แหละ ช่วงตรงกลางๆนี่แหละ มันถือว่าจะเป็นพวกค่าเฉลี่ย หรือเป็นค่ากลาง หรือคนมาชุกชุมอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันเป็นการโด่ง แล้วเป็นทรงระฆังคว่ำอย่างสวยงามนะคะ เราจะเรียกมันว่าเป็นการแจกแจงปกตินะคะ เราจะเรียกมันว่าเป็นการแจกแจงปกติ ทีนี้บทนิยามนะ การแจกแจงปกตินะคะ เราเรียกว่า normal distribution นะคะ คือการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง x ที่มีฟังก์ชันความหนาแน่น ความน่าจะเป็นก็คือตามนี้ อันนี้คือตัว curve นะคะ ตัวกราฟว่ามันโค้งอย่างไรนะ ตัว curve ตัวกราฟที่มันโค้งอย่างไร สังเกตดู เอ่อ fx จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วนซิกมาคูณ square root สอง pi แล้วคูณด้วย e นะคะ e นี้ก็ไม่ธรรมดา คือ e ยกกำลังลบเศษหนึ่งส่วนสอง คูณด้วย x ลบมิวหารด้วยซิกมาทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ x เนี่ยอยู่ในช่วงของ infinity ถึงลบ infinity นะคะ คราวนี้
มีรัศมีเท่าไหร่
อันนี้เป็นสูตรการแจกแจงปกติ ซึ่ง โอ้โห มโหฬารบานตะไทย สิ่งที่มันจะแปลเปลี่ยนไปได้ก็คือตัวค่ามิวนะคะ เพราะว่าเป็นค่ากลาง คือค่าเฉลี่ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือความแปรปรวน หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สองตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ e เป็นค่าคงที่ พายเป็นค่าคงที่นะคะ เพราะฉะนั้น ซิกมาตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็มิวตัวนี้ ที่มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นเวลาเราคำนวณฟังก์ชันต่างๆใดๆนะคะ ถ้ามิวเปลี่ยนแปลงต้องได้ฟังก์ชันค่าหนึ่ง ถ้าซิกมาเปลี่ยนแปลงต้องได้ฟังก์ชันอีกค่าหนึ่งแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้วุ่นวายมากนะ ทีนี้ไปดูภาพคร่าวๆนะคะ เมื่อวานครูพูดไปส่วนหนึ่งแล้ว
แล้วก็รัศมี
อ่ะ ถ้าซิกมาเท่ากันเลย ซิกมาเป็นหนึ่งเท่ากัน แต่ค่าเฉลี่ยเปลี่ยนนะคะ ถ้าค่าเฉลี่ยเปลี่ยน ทรง curve จะเหมือนเดิม รูป curve จะเหมือนเดิม รูป curve จะเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ขยับ ขยับที่ไปเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่าเดิมเท่ากันนะคะ จะไม่เท่าหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าไม่ ถ้าเท่ากันหนึ่ง curve มันจะกว้างประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าไม่เท่ากันหนึ่งเนี่ย มันอาจจะ ยุบแคบลงหรืออาจจะกว้างมากขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่ คราวนี้พอส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยแตกต่างกัน แต่ค่าเฉลี่ยเท่ากันก็คือค่ามิวเท่ากัน พอค่ามิวเท่ากันเนี่ยตัวศูนย์กลางเนี่ยแกนสมมาตรเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ มันจะอยู่ทับกันอะตรงกลาง แต่ว่าถ้าเป็นซิกมาที่เปลี่ยนไปนะคะ มันจะทำให้เกิดการแคบกว้างของ เอ่อตัว curve นะคะ ศูนย์จุดห้า นะ อันนี้คือซิกมานะคะ มันก็จะทำให้ เอ่อ อะไรสมการแคบนะคะ สมการแคบโด่ง ต่อไปหนึ่งนะคะกำลังสวยพอดี ต่อไปสอง สองก็คือต่ำลงมาอีกนะคะ ถ้าสามก็เดาได้ก็คือน่าจะต่ำลงมาอีกนะคะ โอเคประมาณนี้นะ ทีนี้การใช้ normal distribution เนี่ยมัน ลำบากตรงที่ว่าถ้าค่ามิวเปลี่ยน ถ้าค่าซิกมาเปลี่ยนเนี่ยเราต้องคำนวณใหม่ทั้งหมดนะคะ มันก็อาจจะยากและวุ่นวาย อ่ะ <coughs> ทีนี้ เอ่อ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์เป็นพารามิเตอร์ของการแจกแจงปกติ หรือพารามิเตอร์ของ normal distribution สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ x ตัวหนอน n n มาจาก normal distribution นะคะ แล้วก็ mu คือค่าเฉลี่ย ซิกมาคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซิกมากำลังสองแปลว่าความแปรปรวนนะคะ ดังนั้นสิ่งนี้เรารู้อยู่แล้ว นะ เราแค่เติม
อ่ะมาดูตัวอย่างที่ห้านะคะ ให้หาค่าของ absolute สี่บวกสาม
อ่ะสิ่งนี้รู้อยู่แล้วนะคะ เราสามารถหาค่า x ได้
i กำลัง
นะคะ เราสามารถหาค่า x ได้ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
ส่วนด้วย
เฮ้ย มันดูยากจังเลยอ่ะ ไอ้ normal distribution เพราะว่าสูตรมันเยอะแยะไปหมดอ่ะ
ถามว่า
แล้วถ้ามิวเปลี่ยน ซิกมาเปลี่ยนเนี่ย มันเปลี่ยนไปหมดเลย มันยากเกินไป เราก็เลยมาดูอันที่สองนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดเรา
อันที่สองเขาจะเรียกว่าเป็นการแจกแจงปกติมาตรฐาน มีคำว่ามาตรฐานเกินขึ้นมา
มองว่า
จากเมื่อกี้คือ
i กำลังห้า
การแจกแจงปกติเฉยๆนะคะ อันนี้มีมาตรฐานเติมขึ้นมา
คูณกับ
ทีนี้บทนิยามเขาบอกว่าการแจกแจงปกติมาตรฐานเนี่ย stand เรียกว่า standard normal distribution ดังนั้นมีตัวเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งคือ standard
โอเคไหม
นะครับ normal standard normal distribution คือการแจกแจงปกติที่มีค่าเฉลี่ยเนี่ย เท่ากับศูนย์เลย บังคับเลย แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับหนึ่งเลย บังคับเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้ไปแปลงอีสูตร normal distribution เดิมเนี่ยให้มาเป็นสูตรใหม่ที่ง่ายขึ้นนะคะ ให้มาเป็นสูตรใหม่ที่ง่ายขึ้น ทีนี้สูตรใหม่ที่ง่ายขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าจะได้ฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นหกไปตัวแปรสุ่ม z คือเปลี่ยนจาก x เป็น z ละ ที่มีการแจกแจงปกติมาตรฐานคือ อ่า เปลี่ยนจาก x เป็น z ละนะคะ อ้าว <coughs> ลองไปดู x หน่อย
Absolute สี่ บวก สาม i กำลังห้าครูเปลี่ยนเป็นกำลังสี่คูณกับสี่บวก
อ่า อันนี้คือตัวแปรสุ่มที่เป็น x นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต
ก็จะได้เป็น
ครูจะ
สาม i กำลังห้านะ
เอามันไปเว็บ
แล้วก็สามบวก สี่ i กำลังสามครูก็จะแยกเป็นกำลังสามสมบูรณ์ก็ได้เลยคะ หน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองคูณหลัง บวกสามหน้า
อ่ะสูตรดั้งเดิม
หลังกำลังสองแล้วก็บวก
อ่านี่สูตรเดิมนะคะ มีอะไรที่วุ่นวายก็คือมีมิว มีซิกมาที่วุ่นวายนะคะ แล้วตรงนี้ยังเป็น x อยู่นะคะ มีมิวตัวนี้ซิกมาตัวนี้ซิกมาตัวนี้นะคะ ที่วุ่นวาย นอกนั้นเป็นค่าคงที่นะ ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากเอ่อ normal distribution เป็น standard normal distribution นะคะ ก็คือมีความมาตรฐานเพิ่มขึ้นมา เราก็เลยเปลี่ยนตัวแปรสุ่ม x ให้เป็นตัวแปรสุ่ม y นะคะ อ่าซิกมาเราให้เป็นหนึ่งเราตัดทิ้งไปเลยเป็นหนึ่งถูกไหมฮะ แล้วก็ เอ่อ ซิกมาตัวฐานก็ตัดทิ้งไป ซิกมากำลังสองตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็จะเหลือ
พอตัดได้แล้วทำไงต่อ พอตัดได้แล้วเราก็เคลียร์
เซตหนึ่งส่วนสองรูทสองพายนะคะ
ออกมาให้เรียบร้อยก็จะเป็นอะไร
คูณ e ยกกำลังลบเศษหนึ่งสองเหมือนเดิม
เป็นอะไรคะ
ลบเศษหนึ่งสองเหมือนเดิมนะคะ พายเป็นหนึ่ง
แต่ละอันเลยนะ โอเคไหมเพราะว่ามันมีค่าเท่ากัน
อ่าโอเคนะคะ
สี่บวก สาม i แล้วก็อันนี้ก็คือจะ
ซิกมาเป็นหนึ่งมิวเป็นศูนย์นะ มันก็เลยจะเหลือแค่ x นะคะ ยกกำลังสอง
คูณสี่
คูณกับลบหนึ่งส่วนสองนะคะ มันก็เลยจาก x ก็เลยเปลี่ยนเป็น z z กลายเป็น z กำลังสองนะคะ
ด้วยหนึ่งร้อย
แล้วก็
นะคะลบกับเก้า
ชุดนี้เข้าไปคูณนะคะ ชุดนี้เข้าไปคูณ ก็จะเป็นส่วนสองนะคะ แล้วก็ติดลบนะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะ จาก x เปลี่ยนเป็น z แค่นั้นเอง แล้วก็ให้มิวกับซิกมา มิวเป็นศูนย์ซิกมาเป็นหนึ่งนะคะ คราวนี้พอเราเปลี่ยนแปลงสูตรเรียบร้อยนะคะ มันจะได้เส้นโค้งปกติที่ได้มาจากตัวแปรสุ่มที่มีค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์ส่วนเบนมาตรฐานเป็นหนึ่งเนี่ย เราจะเรียกมันว่าเป็นเส้นโค้งปกติมาตรฐานนะคะ หรือ standard normal curve นะคะ ดังรูป มันก็จะยังเป็นโครงเป็นทรงระฆังคว่ำเหมือนเดิม แต่ว่าที่พิเศษก็คือมีซิกมาเป็นหนึ่งแล้วก็มีมิวเป็นศูนย์นะคะ แล้วเราจะเรียกตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงปกติมาตรฐานว่าตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานนะคะ ชื่อยาวไม่เรียกแล้วเนาะ อ่ะ คราวนี้
สองหน้าหลัง
สำหรับการหาค่าความน่าจะเป็นที่มีตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานเนี่ยจะมีค่าอยู่ในช่วงที่สนใจนะคะ จะใช้ตารางที่หนึ่งแสดงแทนการหาปริพันธ์นะ เพราะว่ามันจะยุ่งยากต้องใช้เครื่องคิดเลข เวลาสอบครูอาจจะแนบตารางไปให้นะคะ
เจ็ดลบสิบสอง i
โดยค่าที่ปรากฏในตารางที่หนึ่งคือค่าประมาณของเขตพื้นที่ใต้โค้งประมาณ
พอเราได้เจ็ดลบสิบสอง i นะคะทีนี้เราจะคูณอยู่กับลบหนึ่ง
มาตรฐานจาก ลบ infinity ถึง z
ลบหนึ่งคือตรงนี้
นะคะ สมมุติว่าสมมุติว่าเรามีโค้งแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้เป็น z
คูณอยู่กับลบหนึ่งก็จะได้เป็นเจ็ด
เท่ากับลบหนึ่ง ดังนั้นค่าของ
บวกกับสิบสอง i ดังนั้นครูเขียนเป็น
เอ่อ
absolute เจ็ดลบสิบสอง
ค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน
i ได้เลยนะสามลบสี่
นะคะ
ได้เลยนะ
ให้คิดยังไง
เจ็ดบวกสิบสอง
i
i สอง i เหรอ
หนึ่ง
สองคิดเลขยากจัง
<coughs> อ่าสมมุติมี curve นะคะ มี
สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบสี่สิ
ตัวเลขให้อยู่ หนึ่งแล้วกัน
ยี่สิบสอง
นะคะ มีตัวเลขให้อยู่ตรงนี้เป็นหนึ่ง นะ
ยี่สิบสี่
สมมุติว่าครูต้องการให้หาความน่าจะเป็นนะคะ
ก็เป็นยี่สิบสี่ i
z น้อยกว่าหนึ่ง
ลบยี่สิบสี่ i
z น้อยกว่าหนึ่งนะคะ
ก็เป็น
ครูก็ต้องใส่หาความน่าจะเป็นนะคะ
เจ็ดบวก
เราก็จะหาพื้นที่ที่อยู่ใต้โค้งได้เลย โดยที่เราเปิดตารางเอาโดยไม่ต้องคำนวณ
ก็ได้เป็นยี่สิบสี่
นะคะ อ่า น้อยกว่าหนึ่งก็คือจากจากหนึ่งไปทางด้านซ้ายจนถึงลบ
i เนาะ
infinity
ข้อนี้ไม่ได้ถาม
นะคะ อย่างเงี้ยเราก็สามารถหาได้ ทีนี้ตารางที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดไปดูตารางนิดหนึ่ง
absolute สี่
อ่ะตารางที่ว่านี่อยู่ท้ายหนังสือนะคะเป็นตารางแสดงพื้นที่ใต้โค้งนะคะ
บวกสาม i คูณกับนี้ก่อนเราใส่
เป็นตารางแสดงพื้นที่ใต้โค้งปกติมาตรฐาน
ในภาพ
นะ ถ้าดูตารางเนี่ยมันจะขึ้นเป็นค่า z เลยนะคะ ขึ้นเป็นค่า
เราก็บอกว่ายี่สิบเจ็ดน้อยกว่า
z เลย แล้ว แรงเงาบอกด้วยว่า
สี่
ค่า z อยู่ตรงไหน เอ่อที่แรงเงามันจะอยู่ด้านซ้ายมือของค่า
ลบแปด
z
ร้อยสิบเจ็ด
นะคะ ตามตามตามวิธีการนะ
เอาลบแปดลบหกสิบ
แต่ว่าเดี๋ยวพอโจทย์อื่นๆ เดี๋ยวค่อยไป adapt เอา ทีนี้ลองไปดูตาราง z นะคะ ตาราง z ตาราง z เนี่ยแนวนอน
สี่สิบสี่ i
แบบนี้นะ
แล้วก็สมมติด้านล่างก็เช่นเดิมก็คือ
บนหัวเนี่ยจะเป็นสองหลัก หลังทศนิยมนะคะ สองหลักหลังทศนิยม
เราสามารถคำนวณแล้วหา
ส่วนข้างหน้า จะเป็นหนึ่งหลัก นะคะ หนึ่งหลัก
นะคะ
จากทศนิยมน้อยไปทศนิยม
เรา ว่าตอนนี้หนูใส่ absolute ของแต่ละตัวเลย
อ๋อ จาก
หนูก็บอกว่า
จากมากไปน้อยนะคะ
สี่
จากมากไปน้อย
หนูก็เขียน
มากอยู่ข้างบนน้อยลงไปข้างล่างนะคะ คราวนี้
กำลังสอง
<coughs> ตามรูปภาพเวลาเราเปิดตารางค่า z เราจะเปิดอย่างนี้นะคะ เปิดตารางค่า z จะเปิดอย่างนี้
ลบหนึ่ง
จะเอาพื้นที่ด้านซ้ายเท่านั้นนะคะ อ่ะ คราวนี้ไปดู
คิดเลขแล้ว
เอ่อ ตัวอย่าง